อ๋อม่าเหรอม่าจะคุยกับเป๋าเป่าอะคุยกับม่าก่อนเร็ว
มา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 ค่ะไอ้ไอ้
เออ ไม่ไม่อะเป๋าเป่าฮัลโหลดิม่าจะคุยด้วย
ไอ้ มา ไอ้จะมาอยู่กับอ๋อ จะมากับข้าวเหรอโอเคค่ะ นี่ค่ะ
โอเค ฮัลโหล อ๋อกงเหรอ อะเป๋าเป่ากงจะคุยด้วยกงจะคุยด้วย คุยกับกงก่อน
กงกับยายอยู่อ๋อกงกงไปแล้วเหรอโอเคค่ะ
กงไปไหนกงไปไหน
กงไปเหรอ
อ๋อกงไปท้อ
นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อฮัลโหล อ๋อเหล่าโก อ๋อแป๊บนึงนะอ่ะเหล่าโกจะคุยด้วยเร็ว ถามที่เหล่าโกทำอะไรอยู่
อ๋อ เหรอโก โอโกจะมาอยู่เหรอ อ๋อโกโกมามา โอเคค่ะ
อ่า อ๋อกูยูเหรออ๋อโอเคอ่ะกูยูจะคุยด้วยเร็ว คุยกับกูยูก่อน
อ๋อค่ะกูอยู่อะไรอยู่โอ้ กูกูอยู่นอนหนอโอเคค่ะนี่ค่ะ
อืมคนสุดท้ายนะอะโหล อ๋ออีชิวเหรออ่ะแป๊บนึงนะอ่ะอีชิวจะคุยด้วยเร็ว
อ๋ออีทีว่าอะไรอยู่โอ้ยค่ะอีค่ะบาย
อีชิวทำอะไร ฮะ อีชิวทำอะไรอยู่
อีคิวไปไป
ไปไหน
อีคิวไป
ไปไหนอ่ะ
อีคิวไป
เอาใหม่คุยไม่รู้เรื่องฮัลโหล อีชิวเหรออ่ะเดี๋ยวบอกเปล่าๆนะว่าทำอะไรอยู่อ่ะ ถามดิอีชิวทำอะไรอยู่ ถามอีชิวนี้อีชิวทำอะไรอยู่เร็ว
อ๋อ อะไรอยู่โอ้ อีคิวไปแล้วเหรอ
ไปไหนอะไปแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะบาย
อ่ะบายบายก่อนนะ